ข่าวด่วนครับทุกคน กระแสนางยักษ์หมิวรัชฎาพร fever นะครับ ชมหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ฟรี ถ้าทำสิ่งนี้ครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านบอสโจโยบนินเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยครับ บอกว่าจากผู้จัดครับทุกคนสาวน้อยลำเพลินโชว์ on tour 6-15 กันยายนนี้นะครับ แฟนคลับท่านไหนแต่งชุดเป็นผีเสื้อสมุทรเข้าชมฟรีทุกสนามครับ โอ้โห ปังสุดๆครับทุกคนสำหรับน้องหมิวรัชฎาพรเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับกลายเป็นไวรัลสุดๆครับทุกคนในแอปต่างๆครับ ตอนนี้ครับทุกคนหลายคนก็ cover กันเป็นนางยักษ์กันทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียวครับสำหรับกระแสของน้องหมิวครับทุกคนเรียกได้ว่านะครับโอ้โหน้องเนี่ยใส่เต็มจริงๆครับในวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเราเห็นความสามารถของน้องคือไม่กักความสามารถจริงๆครับนี่เลยครับทุกคนจังหวะเวลามาถึงแล้วนะครับบอสโจโยบนินเนี่ยรีบเสิร์ฟอาหารจานด่วนให้กับแฟนๆเลยนะครับตอนนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าทำดนตรีทำทำนองเรียบร้อยแล้ว เตรียมเข้าห้องอัดนะครับกับบทเพลงที่จะให้น้องหมิวรัชฎาพรน้องก้อยชลินี แล้วก็น้องออฟสุรพลครับมาร่วม featuring กันครับทุกคนในบทเพลงแรงรักพระอภัยมณี ด้วยความแรงของน้องหมิวรัชฎาพรในตอนนี้นะครับทำให้ผู้จัดเนี่ยบอกว่าหากใครแต่งตัวเป็นนางยักษ์เข้าชมฟรีทุกสนามครับทุกคนเอาแล้วคราวนี้นะครับเรียกได้ว่าเหล่าบรรดาแม่แม่ LGBTQ นะครับไม่พลาดอย่างแน่นอนครับงานนี้นะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับทุกคนเรียกได้ว่ากระแสแรงสุดๆครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาที่บ้านแพงนะครับทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยตอนนี้ก็คือการแบบโอ้โหติดแล้วก็แชร์กันเยอะมากๆเลยนะครับกับโชว์นะครับทุกคนพระอภัยมณีแล้วก็นางยักษ์ครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสน้องมาแรงมากๆบอสโจก็เผยนะครับว่าตอนนี้ตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนๆนี่แหละครับทุกคนมันจะได้กระแสแบบเปรี้ยงกันอย่างต่อเนื่องนะครับบอสโจก็เลยทำเพลงขึ้นมาให้เลยครับกับแรงรักพระอภัยมณีครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่า เนื้อเพลงเพลงนี้ครับทุกคนเราเนี่ยสืบทราบมาว่าเป็นทางด้านของอาจารย์ตั้มนครินทร์ด้วย ซึ่งเป็นคนแต่งบทกลอนนี้นะครับให้กับน้องหมิวรัชฎาพรครับทุกคนแล้วก็น้องฟ้าใสใช่ไหมครับแล้วก็คุณคำแคนโชว์บนเวทีเนี่ยสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับทุกคนแล้วกระแสเปรี้ยงกลายเป็นไวรัลทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียวในตอนนี้นะครับและที่สำคัญครับทุกคนตอนนี้เนี่ยโอ้โหคิวงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับเราก็ได้มีการเห็นบอสโจเนี่ยแล้วก็ทางด้านซอนุชครับทุกคนก็ได้มีการเผยนะครับว่าตอนนี้โอ้โหเจ้าภาพเนี่ยโทรมาจองคิวงานกันเจ้าละหวั่นกันเลยทีเดียวครับหลังจากที่เปิดฤดูกาลไปนะครับหากพูดในเรื่องของการเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับทุกคนอุ้มอิ่มเนี่ยมองว่าข้อผิดพลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับกับการเปิดฤดูกาลแล้วก็เป็นวันแรกเป็นปฐมฤกษ์ด้วยซ้ำครับทุกคนต้องบอกว่าทุกคนทำเต็มที่จริงๆนะครับอันนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆจุดบกพร่องเนี่ยถามว่ามีไหมมีแหละแต่ว่าน้อยมากๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น แดนเซอร์นักร้องต่างๆครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหเขาทำเต็มที่จริงๆแล้วก็ทุกคนทำแบบเป็นทีมเวิร์กมากๆเลยอะแดนเซอร์นักร้องแล้วก็สคริปต์คือแบบโอ้โหนะครับ เข้าใจคำว่าลำเพลินเข้าใจคำว่าเขาเรียกว่าอะไรลำเพลินฝังเพชรหรอก็วันนั้นแหละครับทุกคนคือเสดิร์ดมากๆด้วยสไตล์ของบอสโจโยมนินแล้วก็เฮียหน่อยครับทุกคนซึ่งเฮียหน่อยเนี่ยเขาจะเป็นคนละเมียดละไมในเรื่องของการแบบว่าทำโชว์เนาะในเรื่องของฉากอะไรต่างๆก็แล้วแต่ครับทุกคนเฮียหน่อยเนี่ยคือแบบเขาละเมียดละไมมากๆส่วนบอสโจครับทุกคนก็เป็นคนที่แบบเสดิร์ดต้องจวดต้องจ้าเท่านั้นครับทุกคนและ2คนนี้มารวมกันผู้บริหารก็คือเห็นไหมครับทุกอย่างลงตัวมากๆจริงๆนะอุ้มอิ้มเนี่ยโอ้โหพอเห็นแบบกระแสของน้องหมิวมาแล้วและทำให้หลายคนเนี่ยอยากจะย้อนกลับไปดูโชว์ครับไลฟ์กลุ่มปิดวันนั้นคือ1ล้านแตกครับทุกคนและยอดวิวในกลุ่มปิดเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตื่นเช้ามาทุกคนต้องกรอกลับไปดูย้อนหลังอีกนะครับว่าโอ้เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าไม่กล้าแบบลุกขึ้นไปแบบเข้าห้องน้ำเลยนะในส่วนตัวของอิมนะคือเปิดไลฟ์เอาไว้เนี่ยเราไม่กล้าลุกจากแบบหน้าจอโทรศัพท์เลยอ่ะคือเราดู iPad ใช่ไหมครับทุกคนคือจะลุกก็ไม่กล้าลุกอ่ะคือมันแบบต่อเนื่องกันจริงๆอ่ะสคริปต์เขาวางไว้ดีจริงๆและทีนี้นะครับอิมก็ต้องขอชื่นชมเนาะไม่ว่าจะเป็นครูสอนโชว์นะครับครูจัดสคริปต์ต่างๆครูปอนะครับครูเอที่มาร่วม collab กันครับทุกคนแล้วก็อีกหลายๆครูมากๆครับที่มารังสรรค์นะครับให้สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยออกมาเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ติดตลาดแล้วนะถามว่าติดตลาดไหมติดตลาดแล้วนะเพราะตอนนี้คือคิวงานเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะกับทางด้านบอสโจโยบนินแล้วก็ขอแสดงความยินดีครับทุกคนกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยกันแล้วกันครับและที่สำคัญตอนนี้สิ่งที่พวกเราเนี่ยแฟนๆสาวน้อยเนี่ยมารอลุ้นกันอีกนั่นก็คือสาวน้อยวงหนึ่งเห็นแบบอาจารย์มอส spoil บอกว่าโอ้โหฉากตอนนี้เนี่ยเวทีเนี่ยเหลือแค่เพียงติดปีกบินเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนอยู่ภายใต้การบริหารของบอสโจโยมนินครับไม่ต้องห่วงเลยวง1วง2ใครอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับเขามาตรฐานอยู่แล้วครับทุกคนยิ่งวงหนึ่งนะครับมีน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอีกเป็นแบบโอ้โหแม่เหล็กที่ดึงดูดให้คนไปดูนะครับตอนนี้ทางด้านสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็มีแม่เหล็กหลายคนแล้วนะครับคือ เปล่งประกายมากๆในวันนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหมิวรัชดาพรนี่คือแม่เหล็กเลยคนแรกเลยแล้วก็ก้อยชลินีอีกนะครับนางเอกสวยหวานของเราน้องโซเฟียครับทุกคนแล้วก็พระเอกโอ้อีกหลายๆท่านมากๆท็อปธนาชัยน้องฟอสนะครับอีกหลายๆคนมากๆครับที่แบบว่าทำออกมาได้ดีมากๆในวันนั้นนะครับต้องขอชื่นชมจริงๆแล้วก็อุ้มอิมข่าวกระแสก็คือเป็นกำลังใจให้และมา on tour กทมเนี่ย คิดว่าจะแต่งเป็นนางยักษ์ไหม เดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อนนะ หา costume ก่อนว่าโอ้โหจะไปหาชุดนางยักษ์จากไหนเนี่ย คือโจทย์ยากมากเลยนะบอสโจนะครับทุกคนนะ ก็เป็นอุ้มเชื่อว่าเหล่าบรรดา LGBTQ ที่ชื่นชอบน้องหมิวรัชฎาพรน้องก้อยเชลินีนะครับหรือพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนาะก็คือทุกคนแต่งเป็นนางยักษ์แบบยังไงได้บ้างอะเอาเขียนเขี้ยวได้ไหมเขียนแค่เขี้ยวได้ไหมหรือว่าต้องแต่งตัวเป็นยักษ์เลย อันนี้เราก็ไม่เข้าใจกติกานะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแชทไปถามหรือว่าโทรไปถามบอสโจให้นะครับว่าสรุปแล้วอะไรยังไงนะครับทุกคนนะเราจะได้แบบว่า ทำกันถูกนะจากใจผู้จัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ on tour กทม 6-15 กันยายนนี้แฟนคลับท่านไหนแต่งเป็นชุดผีเสื้อสมุทรนะครับบอสโจยมนินก็คือจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับนั่นก็คือนะครับก็คือเข้าฟรีเลยทุกสนามใครที่อยู่ใกล้ที่ไหนนะครับนะจัดไปเลยครับแต่งตัว costume ต่างๆนะครับทุกคนให้เต็มที่ให้อลังการนะเพื่อที่แบบว่านางยักษ์ตัวจริงเนี่ยน้องหมิวรัชฎาพรเนี่ยจะได้เขินเนาะเพราะว่าโอ้โหมีนางยักษ์เยอะแยะมากมายไปชมด้านหน้าเวทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเหล่าบรรดา LGBTQ พ่อพ่อแม่แม่เนาะเตรียมตัวกันได้เลยครับแต่งตัวเป็นนางยักษ์ได้เลย นะครับจัดเต็มมากๆนะครับโอ้โหอ่ะหลายคนบอกว่าแต่งชุดแต่งหน้าเด้อลูกเขียนคิ้วทาปากแดงๆคือผีปอบนะครับแม่บอกให้ผ่านเด้อจ้า อันนี้คือเป็นน่าจะเป็นทีมผู้จัดเนาะทีมเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับทุกคนเขาบอกว่าแต่งชุดเนี่ยแต่งหน้าเด้อลูกเขียนคิ้วทาปากแดงๆคือผีปอบ แม่บอกให้เข้าบ่ผ่านเด้อก็คือต้องแต่งตัวเป็นนางยักษ์นะอย่าแต่งตัวเป็นผีอย่างอื่นแต่งตัวเป็นนางยักษ์เท่านั้นนะครับเขาถึงจะให้เข้านะ <laughs> นะครับสุดยอดมากๆเลยนี่คือผู้บริหารที่แบบว่าคิดเร็วทำเร็วจริงๆสำหรับบอสโจโยมานินนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันแล้วก็ดีใจกับน้องหมิวรัชฎาพรกระแสแรงมากในตอนนี้เต็มฟีดต่อๆไปหมดแล้วนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณที่แบบมาสร้างความสุขให้กับแฟนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ